Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Five Nights at Freddys สอง นะครับผม เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้ description นะครับ เข้าเว็บนี้มา ให้คุณกดตรงที่ดาวน์โหลด นะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้ คอมอาจจะเสียงดังเกินไปหน่อยนะฮะ ปล่อยลมหาอะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวนะครับผม ถ้าคุณเป็นแบบผมนะฮะ ให้เขียนว่า ให้เข้าเว็บนี้ใหม่นะครับผม เข้าเว็บนี้ใหม่นะ ถ้ามันยังเป็นอีกก็แม่ง ก็ไปเขียนดาวน์โหลดเฟซนะฮะ โอ้ยเหี้ย เอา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  ไม่ได้นะเอออย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปนะครับ เอาใหม่นะฮะ รอจนกว่ามันจะมีไอ้ดาวน์โหลดไปที่สองตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับผม มาต่อนะครับผม มันหาไม่เจอครับ กดเดิมนะครับกดที่เดิมนะครับผม ไอ้เหี้ยคอมแม่งจะดังไปไหนทิ้งแม่ง มากดใหม่ เนี่ยมันจะขึ้นมาดาวน์โหลดเฟรดดี้สองนะ กดดาวน์โหลดไป ดาวน์โหลด โอ้ยเหี้ย ดาวน์โหลดไปนะฮะ กำลังดาวน์โหลดนะฮะ กำลังดาวน์โหลดนะฮะ นี่ ผมก็ ต่อครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับผม ให้คุณมาคุณดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ดูฮาล็อกเกอร์อยู่ อืมไม่ที่ผมเคยเอาแม่เฉยไม่ไม่ คุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้กด next ไปเลยคุณจะเซฟไปไหนผมไม่เซฟนะ กด next นะอันนี้ก็ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อืม ดาวน์โหลดนะฮะ แค่นี้นะฮะ มีแค่นี้นะฮะแล้วคุณก็กดอันนี้มาครับ แล้วคุณก็เข้าเล่นเลยครับ สอนเลยครับ
I can be your best friend. I can be your least friend.